สวัสดีค่ะ พาเบิ่งรถในน้ำแข็งค่ะ หนาวคักค่ะ เป็นน้ำแข็งหมด เลย
Ah, c'est bon, ça va se faire en roulant.
อาตาเตนวัวป้าค่ะ มาเห็นอันนี้ด้วยค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะ หนาวไม่หนาวดูกันเองค่ะ น้ำแข็งหน้ารถ น้ำแข็งในหน้ารถค่ะ อันนี้กระจกข้างค่ะ พี่น้องจ้า เบิ่งอันฟดน้ำแข็งหมดค่ะ แข็งหมดเลย รถจ๋าอยู่ในช่องฟรีซพี่น้อง มันจะละลายละลาย ขณะนี้-2 องศาค่ะ ผู้ใดร้อนก็มาเด้อค่ะ สิพากันไปซื้อของค่ะ เดี๋ยวไปฮอดหม่องซื้อของ เดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งเด้อค่ะ มาพ้อกันค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้พาเดินทางไปซื้อของค่ะ ซื้อของมาขาย ขาวหมดเลยค่ะ ใบหญ้า เป็นหญ้าแช่แข็งค่ะ อันนี้ข้างถนนค่ะ จะอยู่ในรถค่ะ อาจสิบ่ชัดค่ะ ขาวหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้ารถค่ะ ไปกันเลยค่ะ น้ำค้างค่ะ บ้านเฮาเอิ้นหยังคะ แม่คะนึง ถนนก็มืดนิดๆค่ะ มันหนาวแฮงค่ะพี่น้อง คันหนาวแฮงหิมะบ่ตกค่ะ เดี๋ยวพอได้มองอัน พ้อหม่องงามๆ เดี๋ยวจ๋าจะโชว์ให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ ย้านแบตเบิด เดี๋ยวกลับมาค่ะ โชว์ให้เบิ่งวิวข้างทางค่ะ ตอนนี้ใกล้จะ 3 โมงเช้าแล้วค่ะ 9 นาฬิกา ฟ้าครึ้มๆค่ะ โอ้ เจ้าก็แซงได้เนาะ แซงรถแซง ขี้ฟ้าอึมครึมค่ะ หนาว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 ค่ะพี่น้อง เดินทางไปซื้อของค่ะ อันนี้ข้างทางเขาเจ้าเฮ็ดไร่ค่ะ บางเทื่อก็ปลูกข้าวโพด บางเทื่อก็ปลูกข้าวบาเล่ค่ะ ให้เบิ่ง อย่าเวียนหัวเด้อค่ะ เดี๋ยวฮอดร้านอันเอเชียจะสิโชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ ค่อยกลับมาพ้อกัน จ้าพี่น้องจ๋าบ่ทันได้ฮอดหม้องซื้อของขายดอกค่ะแต่ว่าสิมาซื้อของ ใช้ค่ะเป็นเสื้อผ้าค่ะอันนี้คือเมืองทัวร์ค่ะ เบิ่งค่ะ รอบๆเต็มไปด้วยร้านค้าขายของค่ะห้างค่ะห้างใหญ่ค่ะอันนี้ออกจาก เขาเอิ้นหยังค่ะออกจาก เขาเอิ้นหยังออกจากบริษัทค่ะ เสื้อผ้าเฮ็ดสำเร็จแล้วเขาเจ้าก็เอามาขายตรงนี้เลยค่ะออกจากโรงงานเนาะค่ะ ออกจากโรงงานโดยตรงค่ะ มีทุกยี่ห้อค่ะมีไนกี้มีซุอย่างค่ะ เดี๋ยวจ๋าสิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งกระเป๋า กาโดซั้นของขวัญเพิ่นว่า เบิ่งเห็น Guess บ่ค่ะ ยี่ห้อ Guess แล้วบ่ ย่างเบิดมื้อก็ย่างบ่เบิดค่ะ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า นี่รองเท้าบ่เปิดร้านค่ะ ใหญ่ค่ะอ้อมสุดหูสุดตาเลยค่ะ รองเท้า หน้าร้านเขาเจ้าบ่ทันเปิดค่ะ เสื้อผ้าจากโรงงานค่ะ มีทั้งหญิงทั้งชายโอ้ยหนาวค่ะหนาวหนาว หนาว
Salut Bernard, c'est Jean-Pierre. <coughs> Je t'appelais pour te présenter mes neveux à toi et puis
นี่เป็น ร้านรองเท้าค่ะ
à Nick. Et puis te dire qu'il y a Jean-Denis qui est décédé. Voilà. Ah bah, tu me rappelles si tu veux.
เบิ่งค่ะ
Salut, à plus.
อ้อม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 ไปทางหลังอีกค่ะแม่นเบิดค่ะ กว้างคักค่ะพี่น้องย่างเบิดมื้อก็บ่เบิดบ่ทั่วค่ะบ่ได้เบิดซุร้านค่ะ
Bon, peut-être vous connaissez là.
Oui.
Mon épouse, elle est sous-vêtements.
เดี๋ยวได้ค่ะแป๊บหนึ่ง พาย่างค่ะพาย่าง คนบ่ค่อยหลายค่ะมันหนาวค่ะพี่น้อง จะสิพาย่างไปฝั่งพู้น มีสินค้าออกจากโรงงานล้วนๆค่ะของบอสก็มีค่ะมีทุกยี่ห้อค่ะ เป็นราคาสินค้าออกจากโรงงานโอ้พี่น้องนาฬิกา ร้านนาฬิกาค่ะ พาย่างเล่นค่ะ เบิ่ง ยาวค่ะ อ้อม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 เลยค่ะ
Remballe ton téléphone. Qu'est-ce que tu veux faire avec ça?
จะฮอดหม้อง จะฮอดอันนี้แล้วจ้าเซียน
Tu vas sur Internet, tu trouves
นี่เด้อค่ะโอ้นี่ร้านรองเท้าค่ะ
rencontres.
ซอกที่หม้องเข้าอยู่ทางใด <laughs> มีแต่หม้องออกร้า นรองเท้า
Des chaussures lamées pour le spectacle.
อ๋อหม้องนี้ทางเข้าค่ะ
Remballe ton téléphone, soit avec ton mari. Ah non, mais c'est terrible ça.
โปรโมชัน เดี๋ยวค่ะจะขอย่างก่อนย่านลายตาค่ะ เบิ่งค่ะ ตอนนั้นจะอยู่ฝั่งพู้นค่ะ แล้วย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เดินเดิน เดินเดินรอบค่ะ
Ça ouvre à 10 heures.
ห้างบ่ทันเปิดอยู่ค่ะ 10 โมงค่ะ สั่วสิได้ไปซื้อของย้านเบิดมื้ออยู่เด้อค่ะมื้อนี้
Ou alors ça ouvre par contre en ce moment.
บรรยากาศค
Tiens, ça y est, tiens, ils viennent d'allumer là, leur compteur.
รึ้มๆ อันนี้ร้าน
J'ai pas remarqué qu'il allait y avoir un petit
ชุดชั้นในค่ะ <laughs>
soutien-gorge, 60 euros. Ça te va, 60 euros, un soutien-gorge?
มีแต่ของยี่ห้อค่ะ
Celui-là, mais c'est pas tous le même prix.
ออง วัว รอห้างเปิดค่ะอยากจะพายาเต้าเช็ดทูเอ้ยคือกาแล้วบ่เตารีดค่ะ เตารีดมีทุกยี่ห้อ ยาวค่ะ ใหญ่อีหลีค่ะ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวฝรั่งเศสให้มาเมืองนี้เด้อค่ะ ของออกจากโรงงานเมืองทัวร์ค่ะ ย่างอยู่เบิดมื้อค่ะ บรรยากาศก็หนาวๆครึ้มๆค่ะ มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ จะรอห้างเปิดค่ะ พี่น้องจะเห็นร้านแหวน <laughs>
Oui, bah oui, j'ai vu ça sur mon téléphone ce matin avec les
กำลังเบิ่งราคาค่ะ
Messenger et compagnie, là.
โอ้ สวยมาก
Alors, je ne sais pas où je vais aller aux funérailles parce que je ne sais pas comment ça se passe avec le Covid.
49 358 ยูโรพี่น้อง สวยมาก
Est-ce que
สวยมากค่ะ ฮ่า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 โดนใจ สุด
une fois, on fait une voiture qui était une marque tout ça, mais
ๆ ส วยๆค่ะ 29 ยูโร
je suis à Troyes parce que ma femme elle vient chercher des produits asiatiques pour son commerce à Troyes.
สะโบสะโบสะ โบ
Parce qu'en même temps, là, on est venu à la zone des magasins d'usine, il a besoin de fringues.
งามค่ะไป ย่างต่อค่ะ
Voilà.
งามงามอดไว้อดไว้
Bon, ben, on est tranquille.
อันนี้ร้านขนม
Ah oui, c'est grand, mais c'est pas tout un quartier comme ça, un magasin d'usine, là, il y a.
อันนี้ เป็น เครื่อง ชุดนอน
Je voulais lui faire voir ça parce qu'on vient là presque tous les mois en ville, enfin
เป็นเตียง นอนค่ะ พาย่างเลาะค่ะ พาย่างเลาะ
dans les magasins asiatiques, et puis là, elle n'avait jamais vu. Elle fait de la vidéo ce qu'on fait en Thaïlande.
ชุดชั้นในพะนะ เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่ง ค่ะ
Comme ça, les jeunes sur les gens. Alors moi, c'est pareil,
ชมวิว ชมวิวค่ะ
pas
เมืองทั่ว
de
ทั่ว ทั่ว เห็นบ่คะ เขียน ทัวเย็ด
J'ai quand même fait pas mal de spectacles, mais c'était des trucs
กว้างคักค่ะพี่น้อง
de centre aéré, tu vois. Alors c'était par groupe de 10 ou 15.
พาย่างมายืดเส้นยืดสายก่อนสิไปซื้อของขายค่ะ
Donc dans la journée, il y a une fois, on en a fait 5 d'affilée.
เห็นแล้วก็เกิดความอยากนะคะ
J'avais fait une série comme ça sur Reims
มี แต่ของสวยๆงามๆ
et une série
แต่ราคาสุดยอดค่ะ
c'était pas mal aussi.
เดี๋ยวจะไปฮอดอันห้างอาเซียติกเดี๋ยวจะสิโชว์ให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ อันนี้ขอย่างเที่ยวนิดหนึ่งค่ะ ย้านวินหัวแม่นหยังค่ะ บางห้างเขาเจ้าก็ทันได้เปิดอยู่ค่ะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด น่าเดินน่าเที่ยวค่ะ แต่ว่าบรรยากาศหนาวค่ะ จะสิย่างอ้อมค่ะมื้อนี้ แต่ว่าบ่พาย่างอ้อมเบิดดอกย้านเบื่อเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งร้านเอเชียเนาะค่ะ ค่อยมาพ้อกันนะคะ จะมาฮอดร้านอันเอเชียแล้วค่ะ Non, Endesha non, ah c'est celui-là que chez vous. น้ำเฮลูบอยค่ะ เฮลูบอย กินกุหลาบ กินกุหลาบ กินโซดา อ๋อ บ่มีอั่น กินสละค่ะ กินสละ เอาไว้ถ้าไปใส่หิมะ เพิ่นว่า <laughs> มีซุอย่างค่ะ ร้านน้อยๆแต่มีซุอย่างค่ะ พาย่างเบิ่ง มีผักต่างๆ เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งจะสั่งเส้นแป๊บหนึ่ง
Màu trắng. Ouais.
Je voudrais encore les pâtes en coupé.
Les?
Les pâtes, comment ça s'appelle?
Faut montrer le modèle, madame. Montrez-moi le modèle.
แป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้โซนผักค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ อุ๊ย มีบักเขือเหี่ยวค่ะ พริกก็มีค่ะ พาเดิน พาเดิน ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น กุนเชียง เอ้า อันหาเส้นไปให้เขาเบิ่งก่อนค่ะ อันเส้นจะสิเอาไปเฮ็ดแหนมค่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อันนี้ซุ้มในงาซุ้มข้าวโพดค่ะ อย่าลายตาเด้อ Voilà, c'est comme ça.
Un carton.
Trois cartons.
Trois cartons.
คนหลายค่ะ คนหลาย อยากกินตำส้มค่ะจะสิเอามะกอไปตำอยู่ อ้า มีสะเดาพร้อมค่ะพี่น้อง เห็ดเข็มทอง มีซุอย่างค่ะ ถั่วพูพร้อม ถั่วพูพร้อม ของมักค่ะ โอ๊ย โลละ800 700ค่ะ มีบักขามพร้อมค่ะ มะขาม มะม่วง มีซุอย่างค่ะพี่น้อง หัวปลี ตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวสิมาเอาเส้นค่ะไปตลาด ลูกชิ้นของโปรดค่ะ ย่างมาอีกแล้วผ่านมาอีกแล้วค่ะ อันเดี๋ยวจะขอเลือกของกันเด้อค่ะ จะขอเลือกของก่อนค่ะค่อยมาพ้อกันเนาะค่ะ ให้เบิ่งร้านค่ะ มีซุอย่างเลยค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างอันนี้โซนปลาร้าค่ะ ปลาร้าปลาร้า แต่อันจะบ่เคยกินอันสูตรนี้ค่ะ อันนี้น้ำปลาร้าค่ะ ไม่เคยกินสูตรนี้จักเทื่อค่ะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาค่ะ ขอซื้อของแป๊บหนึ่งเนาะค่ะคนหลาย อันนี้ในช่องฟรีซค่ะ มีทุกอย่างค่ะ มีหอย หอยปัง ตีนไก่ค่ะ เนาะเนาะ อันนี้แหนมค่ะ แนวห่อแหนมค่ะ มีเส้นมะกอแช่แข็งนำค่ะ อันนี้ซุมแป้งต่างๆ แป้งทอด เดี๋ยวจะไปจ่ายของกันค่ะ
Je voudrais mettre la voiture en
แต่บูกัดกะเด
Non, je voudrais mettre la voiture, il y en a plein là-bas.
ผลไม้ผล ไม
Pour mettre dans la voiture.
้ แก้วมังกรค่ะ มีลำไย มีบักพร้าวนำค่ะ ส้มโอก็มีค่ะ ส้มโอ ส้มโอ กล้วยนำค่ะ กล้วยหอมทอง
Tiens, Gérard.
เว้ย โอ้ย แป๊บหนึ่งค่ะ พี่น้องจ้า อันทุกอย่างเต็มท้ายรถค่ะ บ่ให้คนนั่ง เต็มหมดเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๋าก็พามาซื้อของเนาะค่ะ อันอยู่ในร้านอันเอเชียมันนั่นคนหลายจ๋าก็เลย อันบ่ได้ถ่ายค่ะ มันวุ่นวาย วันนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านเด้อค่ะ อันนี้ก็แวะมาซื้ออันกล่องพลาสติกที่ร้านอัน เคอร์ทิฟค่ะ เอาไว้มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ฝนตกรินค่ะพี่น้องสิฟ้าวเข้าบ้านแล้วค่ะ อยู่ดีสำบายเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้จ๋าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆค่ะ